4 โมงแลงครับได้เวลาเลาะหาแนวกินแนวแซ่บครับวันนี้พามาเลาะที่ตลาดแลงอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมครับมาถึงจังหวะโรงเรียนเลิกพอดีพี่น้องเอ๋ยรถนี่ค่อนข้างจะหลายครับอันนี้คือทางเข้าของตลาดครับพี่น้อง ปลาน้ำสงครามปลาแซ่บเลยครับพี่น้องหาซื้อปลากดปลา นางมากินนะ ครับฮอดเลยครับพี่น้องขวามือนะครับนี่ครับฮอดแล้วครับตลาดสดเทศบาลตำบลศรีสงคราม มาฮอดแล้วครับ เป็นตลาดใหญ่และก็สะอาดของขายหลายโดยเฉพาะเมนูปลาจากแม่น้ำสงครามครับปลาสดหรือว่าเป็นปลาแห้งปลาส้มนี่แซ่บทุกเมนูครับเดี๋ยวเราไปเลาะตลาดแลงกันเนาะ ครับพี่น้องสุดยอดเลยครับนี่นะ เห็ดนางฟ้าครับนี่ เห็ดนางฟ้าแล้วก็ขนมสอดไส้ครับ บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปทางซ้ายก่อนเนาะ เบิ่งอาหารพื้นบ้านนะครับ เพื่อจะแบ่งเป็นโซนอย่างจบเจือเลยครับพี่น้องโซนขายผักก็อยู่แต่ผัก ปลาก็อยู่แต่ปลานะ โอ้พี่น้อง
อะไรคะ
ปลาดุก
ปลาดุกนาค่ะ
ปลาดุกนาเนาะ ปลาสูบน้องมั้งครับอันนี้
ค่ะ
แล้วผักนี่ขายยังไงครับนี่ผักนางขมมั้งครับอันนี้
ค่ะ20 บาท
20 บาทเนาะ20 บาท เอาผักนางขมนี่ครับ เอากองหนึ่งครับ เอาผักนางขมพี่น้องเอ้ย ปลาดุกพลังงานพี่น้องนี่
ร้อยเดียวค่ะของธรรมศาสตร์ค่ะ
กองละ100นะครับเนาะ
ค่ะ
ปลาดุกสูบหนองซะพี่น้องเอ้ย
ไหมะขามค่ะ
หอย มากระทันพี่น้องนี่มากระทัน บรรยากาศยามแลงครับข้างหน้าจะเป็นร้านขายหอยครับ หอยนาโลละ100 บาทพี่น้องนี่ หอยนานี่ หอยนาแล้วก็มีพวก ผักครับ หมักแป๊บพี่น้องเอ้ยแล้วก็พวก ดอกแคครับพี่น้องนี่ บรรยากาศนะครับข้างหน้าจะเป็นร้านขายปลาแห้งครับนี่ปลาแห้ง ปลาแห้งปลาจากน้ำสงครามครับเพิ่นขายจานละ100 บาทพี่น้องนี่ ปลาแห้งแดดเดียวครับ ปลาดุกแล้วก็ปลาขาวน้อยครับพี่น้องนี่ มาช่วงนี้ครับปลาสูบน้องหลายขนาดครับพี่น้องโดยเฉพาะปลาดุกนะพี่น้องนี่ กล้วยหวีละ30 บาทครับร้านนี้ครับ เดี๋ยวยามมือบรรยากาศทางในของตลาดครับ ร้านขายหน่อไม้สดครับหน่อไม้เลี้ยงน้องครับถุงละ50 บาทครับพี่น้องนี่ มะกอกครับมะกอกนี่ มะกอกหอยนาครับโลละ100 บาทพี่น้อง โอ้นี่พี่น้องนี่เจอแล้วครับที่เด็ดครับกุ้งเต้นครับพี่น้องนี่ กระป๋องไทยครับนี่
กองละ20
กองละ20 บาทนะแม่ค้าเนาะโอ้พี่น้องไอ้ก้อยแซ่บอันนี้
3กอง 50
กองละ20 บาท3กอง50 บาท กุ้งเลี้ยงหมดครับขึ้นหลายเลยครับ
บ่ได้เลี้ยงค่ะ
หามาสดเลยเนาะครับพี่น้องนี่
กุ้งธรรมชาติ
โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้กับกุ้งหมดครับนี่
นั่นจะกุ้ง
ปลาตัวพี่น้อง กุ้งเต็มเลยครับนี่นี่นี่ พี่ลึกได้นี่ ปลาโถ ใส่รอบแล้วกับใส่ตุ้มหมดนี่
ใส่โล
ใส่รอบเนาะครับ พี่น้องนี่ แม่งกุ้งนะสงครามหมดครับอันนี้
บ่ค่ะกุ้งน่อง
กุ้งนองเนาะ
จ้า
3 กอง50 บาท แม่นบ่ครับ
จ้า
3 กอง50 บาท เอาให้ผม3 กองครับ
จ้า
นี่พี่น้องได้แล้วครับเมนูเด็ดครับนี่ซื้อกุ้งเมือก้อยกินครับนี่ก้อยกุ้งเต้นพี่น้องนี่สุดยอดเลยครับ อาหารแซ่บที่อำเภอศรีสงครามครับมาด้วยครับกินก้อยกุ้งเต้นเกมเหล้าขาวนะผมครับพี่น้องมื้อแรงนะจวดมื้อแรง
ตัวเป็นต้น
จวดจวดพี่น้องเลย คักแล้วนี่นี่นี่กุ้งตัวเป็นเลยครับพี่น้องนี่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  คักขนาดพี่น้องเลย3 กอง50 บาทพี่น้อง นี่ครับได้แล้วครับ จะให้ไปค้าเลยครับก้อยสุกินคือแซ่บเนาะครับ
คุณค่ะ
นี่พี่น้อง ได้แล้วครับพี่น้องนี่เมนูเด็ดครับชุดแรกครับเมนูก้อยกุ้งนี่แหละครับหาซื้อปลามาแกงใส่ผักดังคมครับบัดนี้ นี่ครับพี่น้องร้านขายปลาขาวน้อยครับนี่คุณนะเต็มเลยครับพี่น้องนี่ ปลาหน้าขนาดปลานองพี่น้องเอ้ย
โลละ50 บาท
โล50 บาทเนาะครับพี่น้องนี่ ชุดนะครับกุ้งเต้นหลายแห้งพี่น้องนี่ นี่ครับ กุ้งเต้นกุ้งฝอยแล้วก็มีนี่ครับสายบัวพี่น้องนี่เอาไปแกงส้มครับ เดี๋ยวยามเป็นบรรยากาศกันต่อครับพี่น้องตลาดใหญ่สุดยอดเลยครับร้านขายผักสดครับ
คะน้านี่
เอาต้นหอมนี่ครับเจ้าบ้านครับนี่
10 บาทจ้ะ
เอามัดหนึ่งครับ
ค่ะ
ต้นหอมมัดหนึ่ง
อีตู้ ตู้อีตู้อีตู้
อีตู้มีเอาก้าอีตู้
บ้านอะไรนี่ เอ้ยเนาะตู้แบบไหนบ้านเมืองเลย เป็นข้าเจ้าที่ปตีเขาแถวภาษีเอง
ข้าวอะไรแบบ10 บาทอันนั้น
เด็กน้อยคือมากกินเลยค่ะ
โอ้ยถ้ามันเป็นมัดพักพันอันนี้พันอ่อนเลย
พี่น้องครับ ซื้อกุ้งมาก้อยแล้วครับมื้อนี้ แนวกินแนวแซ่บที่ตลาดอำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนมครับพี่น้องนี่คุณนะครับปลาจากน้ำสงครามลายแห้งครับนี่ นี่ปลาสะแงงครับนี่ปลาสะแงง ปลาสะแงงปลากดน้อยปลาขาวครับ ปลาข้อกังพี่น้องเลยนี่ ปลาข้อกังไปแกงใส่ผักบางคมแซ่บครับพี่น้องนี่ นี่คือบรรยากาศตลาดแลงอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมครับในช่วงต้นเดือน ธันวาคมครับแม่โขงออนทัวร์พามาเที่ยวมาเลาะหาแนวกินแนวแซ่บพี่น้องครับเดี๋ยวเราไปหาเลาะบึ้งปลาจากน้ำสงครามครับพี่น้องปลาเนื้ออ่อนนะครับถูกพนักครับหลายครับ ปลาครับปลาสดๆเลยครับ
ร้อยเดียวร้อยเดียว
ร้อยเดียวอันนี้ปลาสะแงงนะครับเนาะ
จ้าจ้าปลาขยงจ้า
ปลาสะแงงครับสดๆเลยครับจากน้ำ สงครามครับนี่ นี่เป็นปลาข้อใหญ่ครับนี่ ปลาข้อใหญ่
ปลากระทุนปลา
คุณนะครับสุดยอดครับปลานางนะนี่ ปลาถูกพี่น้อง ปลาตอง
แม่จะบอกยังแม่เอ้ยแม่
ปลาตองกลาย ปลาตองกลายสุดยอดเลย ปลาตองใหญ่ครับพี่น้องนี่ ปลานางขายพวงเท่าไหร่ครับ
นาง250จ้า
พวง250โอนจ่ายได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้เนาะ นี่พี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องซื้อปลานางครับเมื่อฝากเมียครับนี่เอาเมื่อทอดกินแซ่บครับนี่อันนี้ประมาณกี่ขีดครับอันนี้5 ขีด250 บาทพี่น้องเลยปลาแซ่บกับแพงครับปลานี่นะนี่ ปลาถึกเบ็ดบ่ครับปลาอย่างนี้ปลานางครับพี่น้องครับโลละ480 บาทครับตอนนี้นะ ปลาย้อนครับนี่ปลาย้อน
80 บาท
เดียว นี่ครับพี่น้องครับ ได้เลยครับเมนูเด็ดที่ตลาดศรีสงครามครับปลาข้อใหญ่พี่น้องนี่ต้มส้มหมดแดงแซ่บครับพี่น้องนี่ มาตลาดอำเภอศรีสงครามนี่หายห่วงครับปลาจากน้ำสงครามสดๆลายแห้งครับพี่น้อง นี่ครับ น่าจะเป็นร้านขายปลาแห้งครับนี่ปลาแห้งปลาสดมีทุกอย่างเลยครับ บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ยอันนี้ร้านขายปลากันครับนี่ ช่วงนี้ปลาตองกายลายครับพี่น้องนี่ปลาตองกายปลาปีกไก่แล้วมีปลาย้อนครับที่ตลาดศรีสงครามนะ นี่ครับพี่น้องอันนี้คือบรรยากาศด้านหลังของตลาดครับนี่ โซนขายปลาขายไก่ครับ พวงละ50 บาทพวงละ100ครับพี่น้อง ครับ ครับ เนื้อปลาตองกายครับพี่น้องเอ้ย ไก่ครับไก่ ครับ นี่พี่น้องครับ มาช่วงประมาณบ่าย 3 โมงตรงนี่กำลังดีครับเพราะว่าปลาจากน้ำสงครามเพิ่นนำมาขึ้นขายหลายแห้งครับพี่น้องนี่ ปลานะครับ ปลาย้อนปลานางครับพี่น้อง ปลายอนปลานางปลาเสื่อมที่ตลาดศรีสงครามครับตลาดแลงครับพี่น้องนี่ เมนูเด็ดครับพี่น้องก้อยกุ้งครับ แกงปลานางไส้ผักดังขมครับแซ่บพี่น้องเมนูนี้นะ โปรเซอร์เราเพชรเบิ้งครับ นี่คือข้างหลังของตลาดครับพี่น้องครับย่างมาชมบรรยากาศนะครับพี่น้องนี่โซนขายปลาส้มแล้วก็มีพวกเนื้อหมูเนื้องัวครับพี่น้องร้านนี้ ครับน้องงัวครับร้านนี้ครับ น้องงัวแล้วก็มีงัวเผาครับพี่น้อง ปลาส้มท่าบ่ออำเภอศรีสงครามครับ ของดีของเด็ดไทยศรีสงครามครับพี่น้องร้านนี้นะนี่ เอาปลาส้มครับแม่ค้าครับ ส้มหรือหวานครับนี่ แค่บ้านใดแค่บ้านใด บ้านท่าบ่อเนาะ กี่บาทนะ50 บาทบ่ มาขายอยู่นี่ทุกวันเลยใช่ไหมครับ นี่พี่น้องอันนี้เขาเรียกปลายังครับนี่ปลายังไงนี่ ปลาส้มนวลจันทร์เนาะครับปลาส้มท่าบ่อครับปลานวลจันทร์ครับเป็นปลาแผ่นนี่ครับแซ่บทุกเมนูว่าจะเป็นกินดิบกินทอดปิ้งย่างคักพี่น้องเลยซึ่งเป็นอาหารขึ้นชื่อประจำถิ่นของชาวตำบลท่าบ่ออำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ แล้วปลาเป็นตัวที่ขายยังไงครับนี่
อันนี้โลละ140ค่ะตัวเล็กโลละ120
อันนี้ตัวเล็ก120ตัวใหญ่140เนาะ นี่พี่น้องนี่ ปลาส้มปลาแซ่บพี่น้องเอ๋ยขอเบิ่งกันด้วยครับ
ค่ะ
นี่ครับ สุดยอดเลยพี่น้องเอ๋ยนี่ของดีของเด็ดไทยตำบลท่าบ่อครับปลาส้มศรีสงครามครับนี่ข้างขนาดพี่น้องเอ๋ย นี่ต่อไปก้อยกุ้งครับ ก้อยกุ้งเต้น จะได้บางนาวครับ มีบ่ครับ
มีมะนาวเหรอ
เอาเนี่ยครับกระทานหนึ่งเจ้าบาทนะครับมาเลยฮะ
ตะกร้าละ20จ้ะ
อันนี้เดี๋ยวเท่าไหร่ พอดี40 บาทเนาะครับ นี่พี่น้อง เครื่องก้อยครับมักเพชรข้าวคั่วมักนาว เอาใส่น้ำเดียวเลยครับนี่ สุดยอดครับอาหารแซ่บไหมนี่ครับ นี่ครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศยามแลงครับที่ตลาดอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมครับ อาหารการกินหลายครับตลาดสะอาดพี่น้องในตลาดในขณะนี้ จะเป็นโซนขายผลไม้ครับพวก มะกล้วยมะส้มเขียวหวานแล้วก็อะโวคาโดมะพร้าวครับพี่น้องนี่คือ ร้านขาย ลูกชิ้นครับนี่ลูกชิ้นศรีสงคราม อันนี้คือบรรยากาศข้างหน้าของตลาดครับพี่น้องนี่ ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับของกินอาหารนี่ครับ เต็มมือครับโอจะเป็นกุ้งเต้นแล้วครับปลาหน้าสดๆแล้วก็มีปลาส้มแผ่นซึ่งเป็นเมนูเด็ดอาหารประจำถิ่นของชาวตำบลท่าบ่ออำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนมครับซื้อกลับไปกินอยู่ตัวเมืองนครพนมมาแล้วพี่น้องเอ้ยพบกันคลิปหน้านะครับแม่โขงออนทัวร์พาเที่ยวที่จังหวัดนครพนมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ